จ้า สวัสดีค่ะไอจี <laughs> มื้อนี้คุณยายสิพามาเบิ่งโรงเห็ดฟางจ้ะ เห็ดฟางโรงเรือนจ้ะ วิธีการเฮ็ดโรงเห็ดเพิ่นจ้ะ นี่เลย อ้าว นี่คือวิธีการเฮ็ดโรงเห็ดของเพิ่นจ้ะ เสาเฮ็ดจากเสาปูนจ้ะ ลางอันก็เป็นเสาไม้จ้ะ เสา ข้างในเพิ่นก็สิเอาอันนี้ฮองจ้ะ นี่เอาไว้ถ้าฮองเชื้อเห็ดจ้ะ ฮองเชื้อเห็ดคือตาข่าย เชือกตาข่ายจ้ะ เพิ่นสิเฮ็ดสามชั้น ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสามจ้ะ ความยาวก็สิ น่าจะสิ ช่องละ 2 เมตรจ้ะ 2 เมตร 2 เมตร 2 เมตร 2 4 6 8 เมตรจ้ะ ความยาวน่าสิประมาณ 8 เมตร ล็อกละ 2 เมตร 2 เมตร สามชั้นจ้ะ โรงหนึ่งเพิ่นก็สิมี โรงหนึ่งเพิ่นสิมีจักอัน เดี๋ยวไปเบิ่งอันเก่าเพิ่นก่อน นี่จ้ะ โรงหนึ่งก็สิมีประมาณสองจ้ะ สองล็อกนี่ก็สิเป็นโรงหนึ่ง คุ้มต่อโรงจ้ะ สองล็อก อันนี้เพิ่นล้างสิขึ้นใหม่จ้ะ สิขึ้นเชื้อเห็ดใหม่ เป็นไอ้นั่นต่อยอดสำหรับผู้ที่อยากเฮ็ดจ้ะ อยากเฮ็ด อยากปลูกเห็ดเฟืองเนาะจ้ะเนาะ ใครอยากปลูกเห็ดเฟืองกะไปลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะ ก็ใช้งบประมาณพอสมควรจ้ะ แต่ว่าสิค่าไม้โครงเพิ่นก็สิเป็นโครงสองชั้นเด้อจ้ะเด้อ มีชั้นหนึ่งแล้วก็สิมีชั้นบนอีกชั้นหนึ่งจ้ะ ชั้นแรกนี่สิคลุมพลาสติก พลาสติกสีฟ้าจ้ะ ชั้นที่สองสิเป็นสแลน สแลนคลุมโรงใหญ่อีกเทื่อหนึ่งจ้ะ เป็นหลังคาสองชั้น ใช้งบประมาณพอสมควรจ้ะ ต่อโรง น่าจะตกอยู่ที่โรงหนึ่งก็สิประมาณ 20,000 30,000 จ้ะ ในค่าไม้ ค่าเหล็ก ค่าตะปู ค่าช่าง ใหญ่พอสมควรจ้ะ เพิ่นสิมีอยู่สามโครงจ้ะ พุ้นโครงหนึ่ง พุ้นโครงหนึ่ง นี่คือเชื้อไอ้แป้งที่เพิ่นสิเอามาเฮ็ดจ้ะ ขี้แป้งที่เพิ่นสิมาเฮ็ดเห็ดเนาะจ้ะเนาะ มันสิมีขี้แป้งผสม แล้วก็สิมีเชื้อเห็ดอีก เชื้อเห็ดอีก สิใส่สองอย่างจ้ะ ขี้แป้ง นี่คือขี้แป้งจ้า <laughs> ขี้แป้ง แล้วก็สิมีเชื้อเห็ดมาผสมจ้ะ ขี้แป้งนี่เพิ่นก็สิหมักซะก่อน หมักขี้แป้งไว้ซะก่อนจ้ะ แล้วก็สิมีเชื้อเห็ดมาผสม แล้วก็สิมีฟางก้อนจ้ะ ฟางอัดก้อนมาอีกเทื่อหนึ่ง นี่ก็สิเป็นเตาอบ เตาอบเห็ดเพิ่นจ้ะ นี่เตาอบเห็ดเพิ่น ก็สิมีท่อ มีสาย มีไฟดังเข้าไป แล้วก็สิ ความร้อนก็สิไหลไปนำสายยางจ้ะ ความร้อนก็สิไหลไปนำสายยาง เข้าไปในโรงเห็ด นี่คือทางที่เพิ่นสิแหย่ไฟเข้าไปจ้ะ เตาอบเห็ด นี่ ก็สิใช้งบประมาณพอสมควรจ้ะ ลงทุนหลายพอสมควร มาเบิ่ง พาไปเบิ่งเห็ดเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ มันเปิดไล่อากาศไว้ เปิดไล่อากาศไว้ สิพาไปเบิ่งเห็ดเพิ่น พุ้นจ้ะ น่าสิออกมื้อแรกจ้ะนี่ ออกมื้อแรก ออกมื้อแรกจ้ะ กำลัง โอ้ กำลังขาวพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้น ข้างเทิง เทิงจ้ะ สงสัยสิเป็นมื้อแรกจ้ะ ทยอยเก็บ หย่อนเก็บ เพิ่นเอิ้นว่าหย่อนเก็บจ้ะ เชื้อเห็ดกำลังขาวๆ จ้ะ กำลังขึ้น ตะเปาะแตะแปะ พุ้น อันนี้เห็ด อันนี้กินบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ มันสิมานำขี้แป้งจ้ะ เห็ดอันนี้ พี้ ดอกบักใหญ่หนึ่งจ้ะ น่าสิเป็นมื้อแรกจ้ะ เพิ่นสิได้เก็บมื้อแรก ก็สิบ่หลายดอกจ้ะ มื้อแรก มื้อแรกก็สิบ่หลาย ได้หย่อนเก็บเอา พุ้นจ้ะ ดอกเห็ดกำลังขึ้น โอ้ พุ้นจ้ะ พุ้น นี่คือโรงหนึ่งจ้ะ โรงหนึ่งก็สิมีสองล็อกจ้ะ ล็อกนี้กับล็อกนี้ก็สิเป็นโรงหนึ่ง มาเบิ่งอีกโรงหนึ่ง น่าสิพร้อมกันจ้ะ ก็ทยอยออกคือกัน ออกบ่ดีจ้ะ ออกบ่ดี ออกบ่ดี เบิ่งแล้วรู้สึกว่าสิออกบ่ดี หรือมันบ่ทันได้ฮอดมื้อออกบุนี่จ้ะ ก็มีแหน่จักหน่อยอยู่ ขาวๆ มืดจ้ะ ผู้ใดสนใจกะหาความรู้ได้เด้อจ้ะเด้อ เพิ่นสิมีคนมารับจ้ะ มีตลาดมารับฮอดบ้าน เพิ่นสิมารับสองช่วง เช้ากับช่วงบ่ายนะจ๊ะเนาะ มีคนมารับซื้อเห็ด เพิ่นไปส่งตลาดไทจ้ะ ราคาบ่แน่นอน 70 80 คันเห็ดอึดๆ ก็สิ 100 กว่า 120 ก็มีจ้ะ จ้ะ ใผอยากลองเฮ็ดกะศึกษาหาความรู้ได้เด้อจ้ะเด้อ อันนี้ของเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ ยายบ่มีปัญญาเฮ็ดดอกพุ้น เห็ดใหญ่ <laughs> จ้า มื้อนี้คุณยายก็ลาไปก่อน ผู้ใดสนใจกะลองไปศึกษาเบิ่งจ้ะ เห็ดฟางโรงเรือน บ๊ายบายจี สวัสดีค่ะ